หน้าหนาวของประเทศไทยมีแค่ไม่กี่เดือน แต่ถ้ายิ่งนับวันที่อากาศหนาวจริงๆ ก็มีแค่ไม่กี่วัน แต่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่มีอากาศเย็นตลอดทั้งปี และเป็นสถานที่ยอดฮิตติดธรรมชาติอากาศบริสุทธิ์ แล้ววันนี้น้องหมิวและพี่วิลลี่จะขอพาทุกคนมาเที่ยวหมู่บ้านเล็กๆ ที่อยู่ท่ามกลางหุบเขา แวะไปหาร้านอร่อยๆ เมนูเด็ดๆ ที่ต้องไปลอง เที่ยวชมอุโบสถกลางน้ำที่เป็น unseen ของที่นี่ ในคลิปที่มีชื่อว่าจุดเช็คอินแม่กำปอง มากับน้องแล้วจะติดใจ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Billy Channel ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลย
นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดเช็คอินแรกของแม่กำปองกันแล้วนะคะ ก็คือนี่เลย วัดคันธาพฤกษานะคะ หรือว่าเรียกว่าวัดแม่กำปองนะคะ วัดที่นี่เขาก็จะมีแบบจุดไหว้พระอะไรเงี้ยแล้วก็ signature ของวัดนี้ก็คือโบสถ์กลางน้ำค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมโบสถ์กลางน้ำด้วยกันว่าโบสถ์กลางน้ำของแม่กำปองซึ่งหลายๆคนที่มาแม่กำปองอ่ะต้องมาที่นี่ให้ได้เลย
ไป อืมใช่โหยฟังจากเสียงนี่คือแบบ
ฟิน
บรรยากาศดีอ่ะ
เดี๋ยวพาไปชมโบสถ์กลางน้ำกันดีกว่าแต่ตอนนี้นะฮะเราต้องดูทางลงก่อนทางนี้เปล่านี่เราก็เดินลงบันไดตอนนั้นเปล่า ใช่ไหม
เนี่ยเขาเขียนว่าทางลง
นั่นแหละถูกแล้ว เดินไปตรงนั้น
นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงนี่ถึงโบสถ์กลางน้ำของที่นี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในกันค่ะ แล้วก็ไปไหว้พระด้วยค่ะไป
วัดคันธาพฤกษาหรือวัดแม่กำปอง เป็นวัดที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ในอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ แล้วยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านแม่กำปองเป็นเวลายาวนาน และจุดเด่นของความน่าสนใจของวัดนี้นะคะ ก็คือสถาปัตยกรรมแบบล้านนาโบราณ มีวิหารที่ทำด้วยไม้สักทองทั้งหลัง และแกะสลักลวดลายอันวิจิตรงดงาม เป็นงานสถาปัตยกรรมที่สำคัญของชุมชนแม่กำปอง และอุโบสถกลางน้ำของวัดคันธาพฤกษาแห่งนี้นะคะ ปัจจุบันเป็นเพียง1ใน2ของภาคเหนือที่ยังมีอุโบสถกลางน้ำของจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้นั่นเองค่ะ และที่สำคัญวัดแม่กำปองยังเป็นวัดประจำหมู่บ้านแม่กำปองอีกด้วยค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปที่ต่อไปกันดีกว่าค่ะ ว่าในหมู่บ้านแม่กำปองจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกไปค่ะ นี่ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในร้านข้าวซอยกลอยใจแล้วเมนูเต็มเลยดูสิหิวแล้วอ่ะวันนี้ไม่ได้กินอะไรเลยมื้อนี้ต้องจัดเต็มซะแล้ว
บรรยากาศดีมากๆในร้านก็โอเคอบอุ่นน่ารักดี
ใช่ น่ารักอบอุ่นมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวขอสั่งอาหารก่อนนะคะทุกคน กินอะไรดีนะ หนูจะกิน ข้าวซอย
วันนี้นะเดี๋ยวผมจะลองชิมไข่ป่ามให้ดูนะเพราะว่าเห็นเรา ยูทูบเบอร์หลายคนเลยที่มาก็ต้องมานี่ต้องกินไข่ปาล์มไข่ปาล์มใช่ไหม
ใช่ ไหนดูสิอ้าวไม่ทันแล้วเป็นไง texture มันเหมือนอะไร
รสชาติมันคล้ายๆคล้ายๆไข่ตุ๋น
แต่ว่ามันแห้งข้างบนมันจะแห้งนิดนึงเนาะ
แต่ข้าง บนจะแห้งๆเป็นเหมือนแบบเคลือบหน้าไว้เหนียวๆแห้งๆ
อืม
แล้วก็มีความหอมของใบตองย่างอ่ะเหมือนเวลาเรากินแบบเอาใบตองไปย่างอะไรมีความหอมของใบตองแล้วก็หยดด้วยซอสแล้วก็พริกไทย
ใช่ ไหนดูสิ
โอเคอยู่ โอเค
นี่ค่ะตัวเองรับหน่อย นี่ ได้อาหารครบแล้วค่ะทุกคนอย่างแรกก็คือนี่เลยข้าวซอยไก่ ของหนูแล้วก็นี่อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะเขาบอกว่าร้านข้าวซอยกลอยใจอ่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อเด็ด
เดี๋ยวเราต้องลองชิมดู
แล้วก็อันนี้ ขนมจีนน้ำเงี้ยว
วันนี้จะเป็นครั้งแรกนะของน้องหมิวนะ ที่ได้กินขนมจีนน้ำเงี้ยว
ใช่เพราะว่าไม่เคยกิน อันนี้ก็ครั้งที่สองนะ
ข้าวซอยแล้วนี่ก็จะเป็นไส้อั่ว
อันนี้เป็นไส้อั่วนะคะ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเคียงของข้าวซอยที่กินส่วนมากก็จะมีมะนาวมีหอมแดงหอมแขกใช่ไหม
อ่าแล้วก็ผักกาด
แล้วก็ ผักดองผักกาดดองโอเคเดี๋ยวจะลองชิมดูด้วยกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
โอเค เดี๋ยวขอกินก่อนนะคะทุกคน กินเนี่ย ทุกคนอยากจะบอกว่า ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยมากร้าน
ข้าวซอยกอยใจ
ร้านข้าวซอยกลอยใจก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อย
นี่ดูสิดูเนื้อสิดูโอ้โห เนื้อเขาแบบว่า สุกกำลังดีแล้วก็ถ้ามาใครที่มาภาคเหนือที่ต้องชิมเลยก็คือนี่ฮะทุกคนนะ ไส้อั่ว
ดูไก่หนูดิ
ชิ้นเบ้อเร่อเลยใช่เดี๋ยวจะบอกว่าให้เยอะมากทุกคนนะ
ใหญ่มาก อืม
แบบ เน้นๆเลย
เยอะทุกอย่าง มันเหมือนก๋วยเตี๋ยวอะแต่เป็นเส้นขนมจีน
เดี๋ยวทุกคนจะขอ รับประทานอาหารก่อนแล้วกันนะครับ โอเคทุกคนนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงร้านบัวลอยแล้วชื่ออะไรชื่อบัวลอยอะไรนะนี่นี่ป้ายอยู่นี่
บัวจัน
บัวลอยที่นี่เป็นบัวลอยมะพร้าวอ่อนนะฮะใส่น้ำกะทิหอมๆแล้วก็มีใบเตยโรยๆนิดนึงแล้วก็ใส่ไข่หวานนะเดี๋ยวจะมาดูกันว่ารสชาติหน้าตาจะเป็นยังไงบ้างนะ
ใช่ นี่ดูสินั่งกินริมน้ำด้วยดูดิ
อืม นั่งกินไปแล้วก็ได้ยิน
ฟังเสียงน้ำ
ฟังเสียงน้ำไหลไปด้วย
นี่เขามีอันนี้ด้วยนะ
อันนี้เอาไว้ใส่ข้อมือ
เอาไว้ใส่บัวลอย
อ๋อที่ว่าใส่ข้อมือ
เอาไว้ใส่เพราะว่าเหมือนเขาเป็นแบบกะลามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใช่ใช่
มาแล้ว
นี่มาแล้ว
ว้าวควันขึ้นเลย
วันนี้เอาไว้วางน่ากินมากๆครับ
ทุกคนดูสิดูมะพร้าวดิว้าว มะพร้าวแบบดีดูบัวลอย
อืม
สีสันนี่ดูไข่ดิ
น่ากินมากๆฮะ
ชิมก่อน
บัวลอยถ้วยนี้ถ้าไม่ใส่ไข่ก็อยู่ที่ราคา40 บาทนะครับผมแล้วก็ถ้าใส่ไข่ก็เพิ่มอีก10
40
บาท เป็นไงบ้างรสชาติ
อุ้ยหอม
อ่าหอมอร่อย
แล้วก็หวานมันกะทิมาก
นี่แหละที่เขาเรียกว่าสูตรโบราณเดี๋ยวขอรับประทานก่อนแล้วกันนะครับผม
ดี นี่ตอนนี้นะคะเราอยู่นี่ระเบียงวิว Coffee and Bakery นะคะ เดี๋ยวเข้าไปกินอะไรเล่นๆกัน คนเรามาถึง ระเบียงวิวแล้วดูสินี่ตรงนู้นนะคะก็จะเป็นจุดสั่งเครื่องดื่มนะคะคือที่เนี่ยเป็นคาเฟ่เบเกอรี่ด้วยแล้วก็นอกจากจะมีคาเฟ่นะคะก็จะมีที่พักด้วยค่ะคือที่พักก็
ใช่
เห็นวิวอย่างเงี้ยดีมาก
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
แต่ที่พักเต็มไวมากคือจองแต่แบบไม่ได้อะเสียใจ
ใช่
ทุกคนอยากจะบอกว่าตรงที่เรานั่งอะวิวดีมากทุกคนดูสิเป็นวิวเห็นหมู่บ้านแม่กำปองทั้งหมดเลย
อ่า ใช่
สวยมาก
แล้วก็เป็นวิวภูเขา
ๆใช่คือเป็นอันนี้คือหมู่บ้านกลางหุบเขาจริงๆอ่ะ
จริงๆจริงๆแนะนำเนี่ยสำหรับใครที่จะแบบไม่รู้จะไปไหนนะทำงานอยู่ที่ออฟฟิศอะไรประมาณเนี้ยแนะนำว่ามานั่งทำงานอยู่นี่นี่เอาโน้ตบุ๊กมากางเลยสั่งน้ำสั่งขนมสั่งอะไรกินได้เลยนะฮะไอเดียออกแน่นอน
ค่ะ
You were always overthinking every little step that you would ever take. As we grew older, you couldn't stop tying yourself into way too many knots. Just relax and feel the flow. It's time for you to let it all go.
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะเราก็ได้นี่ลาเต้เรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ
โกโก
อ่าโกโก้
้
รสชาติเข้มข้นหอมกลิ่นกาแฟมากๆครับทุกคน
ดีมากเลยอะ
แนะนำอีกที่หนึ่งนะใครที่มาแม่กำปองก็ไม่ควรพลาดที่นี่เลยนะก็คือ นี่ ระเบียงวิวนะครับใครที่ขึ้นมาก็จะเห็นวิวของแม่กำปองแบบเต็มๆเลยที่นี่
หมู่บ้านแม่กำปองแห่งนี้นะคะ มีอายุเก่าแก่มากกว่า 100 ปี ชาวบ้านส่วนใหญ่จะอพยพมาจากอำเภอดอยสะเก็ด ลักษณะของการสร้างบ้านเรือนที่นี่จะอยู่บริเวณริมลำธาร ท่ามกลางธรรมชาติที่คงความอุดมสมบูรณ์ และรวมไปถึงความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่มีความเงียบสงบและเรียบง่าย สภาพอากาศของที่นี่นะคะ การันตีเลยว่ามีอากาศเย็นตลอดทั้งปี และหน้าหนาวนะคะ ที่นี่จะมีอากาศเย็นมากขึ้นอีกค่ะ จึงเป็นสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มักจะมาเที่ยวที่นี่ เพราะที่นี่สามารถมาเที่ยวกันได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนกับระเบียงวิว Coffee and Bakery นะคะ เดี๋ยวไปที่ต่อไปกันเลยค่ะ ไปค่ะ นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกแม่กำปองแล้วค่ะ ห่างจากตัวหมู่บ้านแม่กำปอง ขับรถมาไม่เกิน 5 นาทีค่ะทุกคน
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าในน้ำตกจะสวยขนาดไหนค่ะ ไปค่ะ
ตอนนี้นะฮะเราก็ได้เดินทางเข้ามาในทางเดินของน้ำตกแม่กำปองนะทุกคนครับ
ใช่แล้วค่ะ อย่างที่เราบอกว่าใกล้กับหมู่บ้านแม่กำปองมากๆ
ใช่เมื่อกี้เราขับรถเลยระเบียงวิวมานิดเดียวนะ ตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยทุกคนถึงแล้วพ้นโค้งเดียวนั่นแหละถึงเลย
ใช่ แล้วก็ที่นี่คือร่มรื่นมากๆ แต่ว่าช่วงนี้น้ำอาจจะน้อยเนาะ
ใช่แนะนำทุกคนเลยแล้วกันนะยังไงก็มาเที่ยวกันนะครับผม
ค่ะ ใช่มาเที่ยวธรรมชาติอากาศดีมาก
ใช่ โอเคเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันก่อนเลยดีกว่า
ปะว่าข้างในจะเป็นยังไงค่ะ
ครับไป
ตอนนี้อยู่ในช่วงน้ำน้อยนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็สามารถมานั่งแช่ผ่อนคลายฟังเสียงน้ำตกเสียงธรรมชาติ นี่เอาเท้าจุ่มน้ำ โอ้ยเย็นเลย ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเดินทางต่อไปสถานที่ต่อไปกันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปร้านเด็ดในหมู่บ้านแม่กำปองที่ทุกคนห้ามพลาดเลยค่ะ แล้วคือเธออยากกินมาก <laughs> ตากล้องอยากกินมากร้านนี้
ใช่
เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ต้องลองดู ไป
มีปังปิ้งด้วยอ่ะ แต่เดี๋ยวกินไส้อั่วกันเดี๋ยวรถมา เดี๋ยวจด
ตอนนี้นะฮะเราได้เข้ามาในร้านแล้วทุกคน เดี๋ยวจะมาดูว่าวันนี้เราจะมากินเมนูอะไรกันดีนะฮะ
เมนูเยอะมากเลยนะ
ใช่เพราะว่าที่นี่เขาบอกว่าไส้อั่วเด็ดมาก แล้วก็พวกส้มตำนี้บอกได้เลยว่านัวจัดนะแล้วสายปลาร้าแบบเราสองคนไม่พลาดแน่นอนนะ
ใช่ค่ะ และอาหารมาเรียบร้อยค่ะทุกคนทนไม่ไหวต้องกินแล้วเพราะว่าเด็ดอะสมคำล่ำลือมาก
นี่
นี่อย่างแรก
ที่มันแหว่งๆไปนี่คือเมื่อกี้เรากินกันไปแล้วนะ
ใช่แล้วค่ะอย่างแรกนะคะก็คือไส้อั่ว
ใช่ ไส้อั่วแล้วไส้อั่วที่นี่คืออร่อยมากอร่อยมาก
แล้วก็นี่ลาบหมูคั่ว
อ่าอันนี้เป็นลาบหมูคั่วนะฮะ
ใช่แล้วก็สั่งปีกไก่ทอดมาดูดีนะกินมาก
อันนี้ลาบหมูคั่วเนี่ยมันไม่เหมือนลาบหมูคั่วแถวบ้านเรานะใช่ป่ะ
ใช่มันจะเป็นแบบนี่ๆๆเขาจะโรยกระเทียมเจียวมาด้วย
เออ ใช่ใช่ สำหรับใครที่มาที่แม่กำปองก็อย่าลืมที่ร้านนี้เลย
ไส้อั่วแม่นี่ อันเนี้ย the best สำหรับหนูเลย
เนี่ยสุดยอดเลยฮะตอนนี้
แล้วก็ the best สำหรับเธอคืออันนี้
อ่านี่ไส้อั่วเลยแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือบรรยากาศรอบๆของเราเนี่ยที่เรานั่ง่นี่
ใช ดีมากฟังเสียงลำธารแบบอื้อฮือ
เห็นไหมด้านข้างเราจะเป็นแบบว่าลำธารทั้งหมดเลยทุกคนครับ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะคะ
ครับไป ลุย
นี่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนแต่ไม่ไหวแล้วอาหารเยอะมาก
อิ่มมากๆตอนนี้
ใช่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี่ไปร้านข้างๆลุงปู้ดป้าเป็งร้านนี้ต้องไป ไปค่ะ นี่ เราอยู่หน้าร้านลุงปู้ดป้าเป็งแล้วนะคะเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันค่ะ นี่ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในร้านลุงปู้ดป้าเป็งแล้วนะคะบรรยากาศภายในร้านคือดีมาก feel ดีมากจะมีโซนด้านบนที่เรานั่งตรงนี้นะคะแล้วก็โซนด้านล่างที่ติดริมน้ำแต่ว่าเรา ด้านล่างคนเยอะเราก็เลยเลือกที่จะมานั่งด้านบนแทนแต่ว่าคือด้านบนก็ดีเหมือนกันนะคะ
ใช่ด้านล่างคือมีจุดถ่ายรูปให้มากมายเลยนะ
ใช่แต่ด้านบนก็สวยนะเนี่ย
มีมุมน่ารักน่ารัก เออมีมุมน่ารักน่ารักให้มากมายเลยโอเค่เลยใครที่เป็นสายถ่ายรูปชิคๆนะแนะนำที่นี่เลย
ใช ใช่ค่ะแล้วก็แน่ อันนี้สวยมากอะน่ารักมากเลย ก็คือเป็นแซนด์วิชสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็นมสดร้อน
ใช่ซึ่งตอนนี้อากาศเย็นมากพออากาศเย็นๆเนี่ยเราก็ต้องหาอะไรร้อนๆกินหน่อย
ใช่ อืม
เพื่อจะได้แบบสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายนะฮะด้วยนมสดร้อนนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวขอรับประทานกันต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะฮะทีนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวทุกคนไปชมบรรยากาศของภายในร้านที่นี่กันค่ะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going.
นี่ค่ะ แล้วก็ทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ฝากที่พักที่แม่กำปอง แล้วก็ในหมู่บ้านแม่กำปองนะคะ มีของกินของใช้แล้วก็ร้านอาหารเด็ดๆเยอะมากเลยค่ะ ก็สุดท้ายนะคะ ก็อย่าลืมฝากช่องเราด้วยนะคะ Billy Channel นะคะ ฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะคะ
ใช่ครับแล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ด้วยแล้วกันนะฮะ
โอเค
จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆของพวกเรานะฮะในการรีวิวท่องเที่ยวต่างๆนะฮะและของกินนะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราต้องเดินทางกลับบ้านกันแล้วค่ะ ไปค่ะ กลับบ้านกัน
เก็บวันดีๆที่เคยมีกันเก็บวันดีๆที่เคยเดินตามฝัน